กราบสวัสดีครับผมวายควันหอม วันนี้เรามาอยู่กับ ใช่ท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กับเครื่อง vr นะครับซึ่ง ไอ้เครื่องเนี่ยลูกค้าก็ส่งมาให้ผมประมาณเกือบเกือบอาทิตย์ละเกือบเกือบละเกือบเกือบแล้วกูเพิ่งได้มานั่งทำนะครับ หลังจากลำอยู่นานเจ้าเครื่องตัวเนี่ยมัน ก็มีปัญหาพอสมควรนะครับมีปัญหาค่อนข้างจะพอสมควรซึ่งลูกค้าเขาบอกว่าอะไรไม่ดีให้เปลี่ยนเลย มาดูอาการเบื้องต้นกันท่านผู้ชมนะครับ ดูจากข้างในเสื้ออาจจะมีเสียงหมาเห่าหน่อยนะ พอเห็นกันอยู่ไหม ก็พูดง่ายๆว่าไอ้เครื่องตัวเนี่ยมัน น่าจะลูกปืนปลายก้านแตกนะครับลูกปืนปลายก้านแตกกูว่าแตกบนแตกล่างเลยน่าจะอย่างนั้นนะน่าจะแตกบนแตกล่างนะครับ อาการหนักเพราะว่าไอเนี่ย มันจะมีเศษลูกปืนอยู่ข้างในนะครับ อ่าเห็นไหมอันนี้คือผมยังไม่ได้แกะนะ มีเศษลูกปืนอยู่ข้างในนะครับแล้วก็ที่หนักไปกว่านั้นท่านผู้ชม ดูนะครับ มันรู้สึกว่าปลายก้านล่างก็แตก รู้สึกอย่างนั้นนะเห็นไหมครับ รู้สึกว่าปลายก้านล่างก็แตกเนี่ย หมุนไม่ได้ไอ้กรณีที่มันหมุนไม่ได้เนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าลูกปืนตัวตัวบนเนี่ยมันแตกก็ลงไปขัด หรือว่าลูกปืนข้างข้อก็แตกผมไม่แน่ใจนะ เพราะยังไม่ได้รื้อดูนะครับเดี๋ยวเรามารื้อดูไปพร้อมกันนะครับดูจากอาการลูกก็คือเสื้อเนี่ยได้คว้านแน่นอนครับเสื้อได้คว้านฝาได้ทำแน่นอนแล้วก็ได้ผ่า ผ่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเราจะมาผ่าเครื่องแล้วก็เราจะดูฝั่งคลัตช์ด้วยนะครับก็ลูกค้าเขาบอกเงินพร้อมแน่โคตรชอบเลยท่านผู้ชมคำนี้เงินพร้อมนะครับผมก็พร้อมนะแต่ลำหน่อยขอโทษที แม่ง ผิดคาดว่ะท่านผู้ชม ปลายก้านบนไม่ได้แตกนะครับปลายก้านบนไม่แตกนะครับ แสดงว่าปัญหาอยู่ที่ปลายก้านล่าง นะครับปัญหาอยู่ที่ปลายก้านล่างแล้ว ก้านบนไม่ได้แตกนะเนี่ยเพิ่งเห็นนะเนี่ย เนี่ย เนี่ยผมไม่รู้นะว่า ข้างล่างมันมีอะไรติดหรือเปล่าแต่มันเหมือนมันไม่มีนะข้างล่างมันไม่มีอะไรติดนะ มันอาจจะติดข้อหรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ แต่แปลกมากนะผู้ชมที่ หัวลูกสูบเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าลูกปืนปลายก้านบนไม่ได้แตกนะ แตกจากปลายก้านล่างนะครับแผ่นชิมหายแน่เลยเนี่ย น่าจะหายไปนะเนี่ย เพราะว่าตรงเนี้ยมันมีเศษทองเหลืองท่านผู้ชมเห็นไหม เห็นไหมครับมันมีเศษเหมือนทองเหลืองเห็นไหม น่าจะเป็นเศษแผ่นชิมนั่นแหละ โอเคแตกจากปลายก้านล่าง นี่ถ้าผมมองมองไม่ผิดนี่เหมือนก้านแม่งคดด้วยนะเนี่ย เนี่ยท่านผู้ชมถ้ามองไม่ผิดนะครับเหมือนก้านมันจะคดมาหน่อยเนี่ยเหมือนมันจะเอียงมาฝั่งนี้หน่อยนึงนะครับ กล้องเห็นไหมน่าจะพอเห็นอยู่เนาะ แต่อาจจะดูไม่ออกกันนะครับ แต่ดูเหมือนแม่งคดเหมือนแม่งคดเลยท่านผู้ชม แผ่นลีดก็มีอ้าอยู่ตรงนี้แผ่นหนึ่งนะครับ มันไม่เชิงอ้าหรอกแต่มันปิดไม่สนิท เออรู้สึกว่าไอ้เครื่องตัวนี้เนี่ยอะไรอะไรมันก็จะออกง่ายไปหมดเลยท่านผู้ชม ไม่รู้นะว่าเครื่องตัวนี้เขาทำเองหรือให้ช่างทำนะครับคือมันออกง่ายมากอะทุกอย่างอะ มันออกง่ายมากๆเลย มาดูนะครับ อ๋อมัดไฟซิ่งซะด้วยนะครับ แหม น่าจะทำอะไรมาบางอย่างแล้วนะคันเนี้ยอันนี้เป็นมัดไฟซิ่งนะครับ ก็เห็นคนขายอยู่ในเฟซนะ น่าจะตัวละหลายร้อยเหมือนกันนะครับตัวเนี้ยตัวแพงเหมือนกันนะ ก็ไม่รู้นะว่ามันมันช่วยได้จริงหรือเปล่ามันดีกว่าเล็ก ซี ดี ไอ หรือเปล่านี่ไม่รู้นะผมไม่เคยใช้แต่รู้ว่าเป็นมัดไฟซิ่งนะครับ แล้วก็คอยแสงคอยแสงมีดำนะครับก็คือเริ่มไหม้นะครับคอยแสงก็เริ่มไหม้ แต่ดูเนี่ยก็น่าจะเปลี่ยนมานะสองตัวนี้น่าจะเปลี่ยนมาแล้วแต่นี่เหมือนว่านี่มันก็ใหม่แหละแต่มันมันไหม้นะครับเหมือนมันไหม้ เดี๋ยววิเคราะห์อีกทีนึงว่าควรจะเปลี่ยนไหมนะ อ๋อซิงข้างข้อก็รั่วนะครับ เห็นไหมมีน้ำมันซึมนะครับนี่คืออาการซีลข้างข้อรั่ว เนี่ยเห็นไหมน้ำมันซึมเต็มตรงนี้เต็มเลยนะครับ แล้วก็นี่ก็รั่ว นี่นะครับแกนเกียร์ตรงนี้ก็รั่วเนี่ยมีน้ำมันซึม อันเนี้ยอันเนี้ยจริงๆเนี่ยคือต้องไม่ต้องไม่จำเป็นต้องไปตีซีลสุดนะครับไม่ต้องตีเข้าไปสุดขนาดนี้ก็ได้นะก็ได้หรือว่าตีลงสุดนี้ก็ได้ก็แล้วแต่ถนัดนะครับแต่ว่าความจริงเนี่ยก็ควรจะตีให้เสมอบ่าแบบพวกนี้นะครับเห็นไหมจะต้องเสมอบ่า แต่แบบเนี้ยมันก็ไม่ผิดหรอก แต่มันเอ่อมันทำให้ไม่มี ไม่มีระยะนะครับเห็นไหม เห็นไหมครับทำให้บูทไม่มีระยะ มันควรจะเสมอบ่านะแต่อย่างนี้มันมันก็ได้แหละมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะครับเห็นไหม แต่แต่มันจะทำให้บูทไม่แน่นด้วยเห็นไหม บูทมันจะไม่แน่นนะครับ ไอ้สัตว์นี่ก็ไม่ได้แน่นเลย นี่รู้สึกกูทำงานลำบากไงไม่รู้สึกพื้นที่มันคับแคบยังไงไม่รู้อ่ะ ที่กว้างๆก็มีกูก็ไม่ไปทำ แดดมันร้อนแล้วท่านผู้ชมจริงๆมันจะมีพื้นที่เยอะกว่านี้เว้ยถ้าแดดมันไม่ร้อนอ่ะ เอาล่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรา มาแกะฝาคลัตช์กันนะครับ ว่าข้างในเราจะเจออะไรกันบ้างนะ อ๋อโอเคข้างในเรียบร้อยนะครับน้ำไม่ได้เข้าแต่ขี้โคลนเยอะไปหน่อยอะ น้ำมันเครื่องมันดำมากเลยท่านผู้ชมเห็นไหมครับ น้ำมันเครื่องดำมาก คลัตช์ โอ้คลัตช์ยังแน่นอยู่นะครับเนี่ยนี่แม่งเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้เว้ยท่านผู้ชมตัวเนี้ย เนี่ยตอนแรกๆนะเว้ยช่วงที่ผมทำรถอ่ะผมก็เจอไอ้แหวนตัวเนี้ยทุกตัวเลยนะเจอทุกคันนะเว้ยแต่พักหลังๆมากูไม่ค่อยจะเจอไอ้แหวนตัวนี้เลยปกติมันจะมีแหวนนะครับแหวนตัวหนึ่งหนาๆแล้วก็หาซื้อยากมาก ไม่มีปกติมันมีแต่นี่มันไม่มีไม่มีถามเป็นไรไหมมันก็ไม่เป็นไรหรอกแต่จริงๆมันมีไง นะครับกูก็ไม่รู้มันหายไปไหนกันได้กันหนาผมเจอมาห้าหกตัวแล้วแบบที่ไม่มีแหวนรองตัวเนี้ย ไม่รู้เข้าไปไว้ไหนกันนะครับมันทำหายเหรอเหี้ยแหวนตัวเบลอเบลา ก็ยังงงนะโอเคคัดคัดน่าจะเพิ่งย้ำมานะครับมีประเก็นแลบออกมาเห็นไหม นะครับน่าจะเพิ่งย้ำมาเพิ่งทำมาแหละ แน่นปึกนะครับก็เดี๋ยวโอ้แผ่นคลัตช์เริ่มหมดนะครับเริ่มเริ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอผ่าเครื่องทีเดียวเลยแล้วกันนะมันจะได้ง่ายๆรวดเร็วด้วยนะครับ ได้ดูกันทีเดียวเลย ไอสัตว์ไม่ต้องแพ้ไม่ทันได้ไปผ่าเครื่องท่านผู้ชมดูนี่ดิ สปริงเว้ยสปริงคลัตช์แม่งตัดว่าแม่งตัดมาทำควยอะไรก็ไม่รู้ดิดูดิ ดูนะครับมันตัดมาทำควยอะไรวะมีสปริงเดิมเทียบให้ดูปะวะ แม่ผมไม่มีสปริงเดิมเทียบให้ดูท่านผู้ชมแต่ดูดิ นะมันตัดมาทำควยอะไรไม่รู้นี่กูเจอเครื่องสองสามตัวแล้วที่ตัดสปริงมาอย่างเงี้ยเนี่ยท่านผู้ชมดูนะครับ เนี่ยปกติเนี่ยสปริงมันต้องยันนี่เว้ยมันต้องยันน็อต เห็นปะ ปกติอะสปริงมันจะยันน็อตเว้ยแต่นี่ไม่ยันเลยเว้ยนี่ตัวหนึ่งนะเดี๋ยวดูตัวต่อไปนะครับ เนี่ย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 อันนี้ อันนี้น่าจะไม่ได้ตัดมา อ้าวไอสัตว์ตัดมาเหมือนกัน เพื่ออะไรเนี่ย คือคัดมันแข็งเกินไปเหรอหรือไง ดูนะครับ มันไม่ตัดมาสองตัวเลยเห็นป่ะไอสัตว์ มันตัดมาทำไมวะ กูว่าน่าจะตัดมาสี่ตัวเลยนะเนี่ย ไอ้เหี้ยตัดมาเพื่ออะไรเนี่ย สี่ตัวชัวร์ เนี่ย นี่ก็ตัด เฮ้ยมันตัดมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย อ่ะตัดมาจริงด้วย ตัดมาทำไมวะ ถ้าดูดีๆเนี่ยเราจะดูว่าแผ่นไหนดีแผ่นไหนไม่ดีนะครับให้มองให้มองแสงที่มันลอดจากช่องมาเห็นไหมเนี่ย นะช่องที่มันมีแสงเนี่ยถ้าช่องไหนมีแสงเยอะแสดงว่าแผ่นนั้นนะยังดีอยู่แต่ถ้าถ้ามันเริ่มไม่เห็นแสงเนี่ยเนี่ย เนี่ยแบบเนี้ยเห็นไหมเนี่ยเริ่มไปเห็นแสงเนี่ยข้างล่างเริ่มไปเห็นอย่างเงี้ย นะครับคือมันหมด เออสัตว์แผ่นคลัตช์ก็เปลี่ยนนี่แหละง่ายๆให้มันจบๆไป แล้วก็ ไม่มีอะไรละเดี๋ยวเดี๋ยวผมผ่าเครื่องเลยสังเกตแหวน balance ก็ไม่มี ไอสิ่งที่ควรจะมีมันก็ไม่มีนะเนี่ยเห็นไหมแหวนไม่มีนะครับ แหวนตัวนี้ไม่มี ไอ้น็อตนี้แม่งก็สกัดมา ไอ้เหี้ยมันสกัดมาทำควยอะไรวะถ้าเอาจริงๆนะท่านผู้ชมถ้าสมมุติว่าเรามีไขควงต่อที่ผมบอกไปเมื่อกี้เดี๋ยวมันไม่ใช่ไขควงต่อแบบนั้นแต่ว่ามันเป็นไขควง ไขควงนี่ เนี่ยมันเป็นไขควงตัวนี้ใช่ไหมเนี่ยแบบตูดแบบเนี้ยไม่ตอกทีเนี้ย มันผ่าเครื่องได้ใช่ป่ะมันผ่าเครื่องได้แต่ไอตัวเนี้ยแม่งเสือกสกัดไม่รู้ทำเจ้าเดียวกันหรือเปล่านะหรือมาอย่างนี้ยังไงผมไม่รู้นะแต่ว่าถ้าให้ช่างคนเดียวทำเนี่ย ช่างอ่าช่างคนเดียวทำที่ผ่าเครื่องเครื่องเนี้ย เนี่ยไอ้เหี้ยดูแม่งสกัดมาดิทำไมมันไม่ใช้ตัวนี้วะหรือมันตอกไม่ออก เนี่ยท่านผู้ชมไอ้เหี้ยสกัดมาแต่ตัวนี้ไม่ได้สกัดเห็นไหมครับ ตัวนี้ใช้ไขควงตอก มันมันไม่ใช่ไขควงตอกแบบแบบไขควงตอกนะเป็นไขควงแบบเนี้ยไขควงธรรมดาตอกนะครับ แต่เนี้ย ไอ้เหี้ยมันสกัดมา กูละปวดหัวเหลือเกิน นี่เว้ยท่านผู้ชมไอ้เหี้ยแบบแม่งทำเครื่องส้นตีนมากอะท่านผู้ชมดูนี่ครับ ผมถอด balance ออกมาเว้ยไอ้เหี้ยแม่งเอาเนี่ยแม่งเอาน็อตตัวเนี้ย เอาเศษน็อตมาทำมาเป็นไอ้ เขาเรียกอะไรเป็นลิ่มเป็นลิ่ม balance นะครับ ท่านผู้ชมดูครับ balance ไม่มีลิ่มเว้ยเนี่ยแม่งใส่มาเงี้ยเนี่ยแม่งเอาน็อตที่อะไรมาใส่ไม่รู้ ไอสัตว์แล้วมันจะไม่แตกไม่หลุดเอาเหรอวะ เนี่ยแม่งอยู่เงี้ย จริงๆท่านผู้ชมไอ้เหี้ยแม่งอยู่งี้เว้ยนี่เดี๋ยวใส่ดู นี่ใช่ไหมทีนี้ปุ๊บ แล้วแม่งก็เอาน็อตตัวนี้ยัดเข้าไปอย่างเงี้ย เนี่ยมันก็อยู่เงี้ย ไอ้เหี้ยแบบนี้ก็ได้เหรอเย็ดเข้ ต้อง ไอ คิว เท่าไหร่จะทำอย่างนี้ได้เนี่ยไอ้สัตว์ เนี่ยแล้วกูแกะมากูก็เจออย่างเงี้ย ไอ้เหี้ย โอ้แม่งแบบใช้น็อตขาดให้เป็นประโยชน์จริงๆเลย ไม่รู้เดี๋ยวจะเจออะไรอีกมั่งนะครับยังไม่รู้นะ กูไม่ได้ไปผ่าเครื่องดีสักทีเนี่ย ที่ผมถอด balance นะครับไม่ใช่อะไรเวลา เราผ่าเครื่องเนี่ยเราควรจะเช็ค balance ถอดตัวนั้นมาดูว่าลูกปืนควรเปลี่ยนไหม ต้องเปลี่ยน มันมีเสียงขอกขอกขอกนิดหนึ่งนะครับในกล้องอาจจะไม่ได้ยิน แต่อยู่ข้างนอกเนี่ยมันได้ยิน นิดนึงนิดนึงเปลี่ยนก็ดีนะในเมื่อลูกค้ามีงบพร้อมนะครับเราก็เปลี่ยนไปเลย อาจจะแถมเปลี่ยนซีลปั๊มน้ำไปด้วยนะครับมันไม่เสียไงแต่ว่าเดี๋ยวถามลูกค้าด้วยว่าเขาอยากเปลี่ยนไหมแต่ใจผมอะคือถ้าทำอะทำกับผมทีเดียวเงี้ยแล้วถ้าเขามีงบอะคืออยากเปลี่ยนให้เลยมันจะได้ไม่ต้องมาซ้ำซ้อนแบบเฮ้ยอันนี้จบแล้วปุ๊บแล้วน้ำรั่วเงี้ยอะไรเงี้ย เครื่องตัวนี้ ผ่าง่ายผ่าง่าย เห็นแผ่นชิมไหม แผ่นชิมแตกนะครับ เศษก็อยู่นี่ฝั่งหนึ่ง แกนกดคลัตช์ละลายนะครับเห็นไหม แกนกดคลัตช์ละลายนี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย มันมันไม่ยอมออกไปนะครับอ้าวไอสัตว์ กูก็ไม่น่าไปเล่นเดี๋ยวค่อยดันออกนะ มันทำให้ตัวเนี้ยหัวมันบานนะครับหัวมันบานแล้วมันจะไม่ลื่นลงไป เห็นไหมฟังดูไม่ค่อยปกติเลยแล้วตัวนี้ก็โยก โยกเยอะพอสมควรเลย มันจะได้งานเยอะเหมือนกันนะเครื่องนี้ มาดูก้านนะท่านผู้ชม ลูกปืนไม่ได้แตกนะครับลูกปืนไม่ได้แตกแต่ว่า ก้านเนี่ย เละ เดี๋ยวผมให้ดูตรงที่แสงเยอะๆดีกว่า เห็นไหม ชิมหายไปข้างนะครับ ลูกปืนนี่ออกมายิ้มเลย เละนะครับ ไออาการแบบเนี้ยอาจจะเป็นเพราะว่าอัดก้านมาไม่ดีนะครับ อาจจะเป็นเพราะอัดก้านมาไม่ดีนะแบบว่าอัดแน่นเกินไปเนี่ย พออัดแน่นเกินไปนะครับสองข้างนี้มันก็ ร้อนนะครับเวลามันหมุนมันก็จะร้อนบางบางทีมันเสียดสีกับชิมข้างเนี้ย พอมันร้อนปุ๊บมันก็แตกนะครับ แตกแล้วเศษชิมที่มันแตกเนี่ยมันก็เข้าไปอุดลูกปืนเข้าไปอุดในรางลูกปืน แล้วทำให้ลูกปืนแตกไปด้วยนะครับ จากข้อสันนิษฐานของผมนะเพราะก้านผมก็เคยล็อกรถ VR ผมอะก้านล็อกไปที่ไปไม่ได้เลย ก้านแม่งล็อกแบบนี้เลยแต่ว่าลูกปืนผมเนี่ยอยู่ข้างในลูกปืนอยู่ครบนะครับ ด้วยความที่มันเก่าด้วยแหละผมเป็นก้าน สอง เจ เค นะครับตัวแรก มันไม่เคยอัดไม่เคยเปลี่ยนเลยสามสิบกว่าปีอะแล้วพอมาใช้งานออกทริปเนี่ยแล้วเราไม่ได้เซตอะนะครับเราไม่ได้เซตไม่ได้อัดใหม่ไม่ได้ดูก้านก็ปรากฏว่าลูกปืนบี้ไปเลยนะครับ เป็นที่ auto lube ด้วยนะ auto lube ก็มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับถ้าว่ามันลงน้อย ถ้ามันลงน้อยเนี่ยมันก็ไปเลี้ยงข้อไม่ได้ นะครับเละ ไอ้ที่ตอนแรกที่หมุนไม่ได้เนี่ยผมคิดว่าไอเนี่ยลูกปืนมันแตกใช่ป่ะแล้วมันทำให้ก้าน มันทำให้ตูดก้านสูงขึ้นเห็นไหม เห็นไหมครับระยะตูดก้านสูงขึ้นแล้วมันไปขูดแข็ง ขูดร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นรอยไหมครับ เห็นรอยไหม อ่านะครับ เป็นรอยเลย เป็นสองฝั่งนะครับอีกฝั่งอีกฝั่งแข็งอยู่ตรงนู้นนะฮะเพิ่งไปเอาข้อออก เนี่ยก็จะมีเห็นไหมรอยตูดก้านขูดนะครับ ตูดก้านขูดอันนี้ลูกปืนสองข้างต้องเปลี่ยนเปลี่ยนแน่นอนครับ ต่อให้ลูกปืนไม่แตกมาผ่าเครื่องกับผมผมก็เปลี่ยนนะครับ แล้วก็อันนี้ โยก ลูกปืนตัวนี้โยกนะครับ คือกูก็ได้รื้อเกียร์ออกมา อันนี้เปลี่ยนชุดใหญ่เลยเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยน่าจะเป็นจาระบีนะเนี่ย เหมือนกับว่าไอ้ตัวเนี้ยตัวเนี้ยเขาเคยส่งให้ช่างทำนะ เพราะว่าเนี่ยมันมีคราบจาระบีนะครับ น่าจะเป็นคราบมันไม่น่าจะอะไรเป็นจาระบีเลยแหละเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย แสดงว่าเขาให้ช่างทำแล้วน่าจะอัดไม่ดี นะครับพอใช้ใช้ไปเนี่ยก็พังอย่างนี้น่าจะอัดแน่นเกินมีจาระบีด้วยเพราะว่าการที่จะทาจาระบีเนี่ยคือการผ่าเครื่องครับเราผ่าเครื่องแล้วเอาจาระบีทาขอบข้อเหวี่ยง เพื่อให้ข้อเหวี่ยงเข้าไปกับลูกปืนได้ง่ายนะครับ เคยผ่ามาแล้วแสดงว่าช่างนี้น่าจะทำไม่ดีไม่น่าจะหรอกว่าไม่ดีเลยแหละแม่งไม่ดีตั้งแต่น็อตพวกนี้ละไอ้เหี้ยหัวน็อตพวกนี้ละเนี่ยดูดิ บานมาหมดนะครับ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยว เดี๋ยวผมขอตัววิ่งไป ร้านอะไหล่แล้วก็บวกไปลงกลึงนะครับ ถ้าทันก็เหมือนเดิมลงเป็นคลิปเดียวถ้าไม่ทันลงไปสองคลิปเข้าใจตรงกันนะโอเคครับผม